Club Friday Show.
ตอนนั้นก็ชอบเขาเพราะความคิดเขาเนี่ยแหละค่ะพอคุยแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่เราคุยกับผู้ชายทุกคนมาในชีวิตเราไม่เคยได้ยินสิ่งนี้จากใครเลย
อืม
พอเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงโลกด้วยการใช้เทคโนโลยีทำให้คุณภาพชีวิตคนดีขึ้น
อืม
เขาก็บอกเอ้ยว่ามีเนี่ยแพลตฟอร์มนี้นะที่ถ้าทำสำเร็จเนี่ยเราก็จะ improve แบบทำให้คุณภาพชีวิตคนดีขึ้นเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ
แล้วตอนนั้นเขาถามว่าแล้วแบบ ความฝันที่ใหญ่ที่สุดอะอยากจะทำอะไร คือพลอยก็บอกว่าอยากเป็นนายก <laughs> อยากเป็น
Secret ของหนูนะคะดึงดูดอยู่นะตอนนี้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะว่าแบบ
ค่ะ
เขียนไว้หรือเปล่าจ๊ะ
<laughs> ยังไม่ได้เขียนยังไม่ได้เขียนแต่ตอนคิดไว้ในใจว่าแบบเอ้ยถ้าเป็นเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถ
โอเคโอเค
improve หลายๆหลายๆ
อืมอืมค่ะ
อย่างได้พร้อมๆกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ตอนหลังก็คิดว่าเออ เดี๋ยวพอเริ่ม 30 แล้วเดี๋ยวตีนกาก็น่าจะมาเยอะนะ ถ้าเราเป็น ตรงนั้นแล้วมีความคาดหวังงั้นเราทำอะไรข้างนอก ที่ช่วยเหลือคนได้ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะคุยกันแล้วก็แบบอ่ะเหมือน เขาก็พูดว่าเธอบอกมาว่าเธออยากจะไปดาวดวงไหน เดี๋ยวเขาจะสร้างยานอวกาศให้
โอ้โห
อื ม
ถึงจะฟังดูเพ้อฝันแต่พี่ว่ามันเป็นคำพูดที่แบบ
ใช่
มันก็มันวูเนาะ
จริงๆค่ะไม่หรอกแต่ถ้าไปเจอผู้หญิงบอกไม่ไม่อยากอยู่บนโลก
ค่ะ
<laughs> ทุกอย่างมันก็จะจบลงไงแต่พอแบบบังเอิญว่าสองคนมีความ
เจอผู้หญิงอย่างพี่อ้อย
ผู้หญิงเงี้ย ฉันอยู่บนโลกดีกว่าอย่างเงี้ยมันก็จะจบการสนทนาแต่บังเอิญก็ดึงไปเจอคนที่มีโกที่มองไปข้าง
ใช
เดี๋ยวมา
หน้าเยอะๆด้
่
แล้วเวลาหนูเจอผู้ชายคนอื่นๆก่อนหน้านี้หนูบอกกับเขาแบบนี้ปะ
วย ค่ะ
บอกค่ะ แต่ส่วนมากก็จะแบบ
เขางงนะ
งง
เป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆจากเด็กที่ไม่มีอะไรเลยไม่ได้มี connection ไม่ได้แบบ มีพื้นฐานอะไรที่จะไปทำอะไร success ได้เบอร์นั้นนะคนก็จะมองว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยโอกาสมันแบบน้อยมาก
ๆค่ะ อืม
แต่สำหรับเขาที่เป็นฝรั่ง แล้วเขาก็มองว่า เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆ แล้วเขาก็ยิ่งมองว่าสิ่งที่เราคิดอ่ะมันเป็นไปได้แบบเกือบ100%อะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าไม่มีผู้ชายคนไหนในชีวิตที่มองเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไปได้มาก่อน
แล้วในวันนั้นที่เขาบอกว่าอยากไปดาวดวงไหนอ่ะเขาจะสร้างยานอวกาศให้อ่ะ
อืม
เราตอบเขาว่าอะไร
<laughs> ไม่ อันนี้คือหมายถึงว่าหลังจากที่เรามี conversation กันแล้วว่าแบบเฮ้ยเขาอยาก improve life นะ เราอยากแบบทำอันนี้นะอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบ goal ของเราก็คือการที่ทำอะไรที่มัน ยากเกินเอื้อมเหมือนเป็นดาวดวงหนึ่ง
อ
มันคือการเปรียบืเทียบ
ใช่ ใช
ม
แต่พูด่ง่ายก็คือเขาบอกให้รู้ว่าไม่ว่าเธอจะฝันยิ่งใหญ่แค่ไหนเขาจะสนับสนุนความฝันของเรา
ใช่ อย่างว่าเนี่ยแพลตฟอร์มที่ว่าพูดถึงว่ามีไอเดียว่าจะทำยังไงให้แบบคนนี้มา connect กับคนนี้แล้วเป็นคนแล้วทำให้มันเกิดขึ้น เป็นไอเดียของว่าเป็นไอเดียแต่ของเขาเนี่ย เขาทำงานด้านเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเขามองว่าไอเดียของวาถ้าทำให้มันเกิดขึ้นจริงมันเป็นไปได้
อืม
ก็เลยเหมือนว่าเราอะฝันว่าแบบเอ้ยเราจะไป
อืม
direction นี้นะไปดาวดวงนี้นะงั้นเดี๋ยวเขาอะจะไปหาทีมหาคนที่เขียนซอฟต์แวร์ได้หาคนที่ ทำ เบื้องหลังของระบบพวกนี้ให้เพื่อที่เราจะสามารถเอาอันเนี้ยมาใช้ได้จริงในไอเดียเราอะไรอย่างเงี้ย
เขาคือเหตุผลที่ทำให้เรากลับไปนิวซีแลนด์ครั้งที่สองป่ะล่ะ
ก็ไม่นะคะครั้งแรกไปเรียนแล้วก็แบบบ้าเรียนนู่นเรียนนี่แล้วก็ไม่ได้เที่ยวอะไรเลยก็
อืม
อืม
คือแบบไปอยู่บ้านเพื่อนแล้วก็ไปเรียนนั่งรถบัสไปเป็นเหมือนเด็กแบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็เลยแบบเหมือนมันต้องเรียนเต็มวันตลอดเลยไม่ได้เที่ยวแล้วรู้สึกว่าเขายังมีอะไรเยอะแยะน่าเที่ยวอะไรเงี้ยก็เลยกลับไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งตอนกลับไปตอนนั้นยังไม่จีบกันถูกไหม
ก็เนี่ยค่ะเริ่มไปเดินด้วยกัน
เพิ่งเริ่มต้นในครั้งในทริปที่สอง
ใช่ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วสักพักหนูก็บอกรักเขา
ฮะ
เพราะหนูคิดว่าเขาหล่อตอนนั้น
เดี๋ยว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 อันไหนนะอันนี้คือแบบ
นี่พูดจริงป่ะ
ใช่
เราบอกก่อนเหรอ
บอกก่อนหนูบอก
เขาจีบหนูยัง เขาจีบเธอ
เขาน่าจะจีบหนูแล้วแหละหนูว่ามันก็คือเหมือนแบบต่างคนก็ต่างเขาก็ชอบความคิดหนูหนูก็ชอบความคิดเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่เราบอกก่อน
เราบอกก่อนเพราะว่าเราแบบ เราอยากใช้ภาษาอังกฤษด้วยแหละเราอยากจะบอกใครสักคนว่า I love you <laughs> แล้วก็แบบอันนี้เขาไม่รู้นะมีแบบหลายๆคำในหนังที่เวลาเราดูแล้วเราดูซับใช่ไหมคะแล้วเราแบบ
<laughs> บางที เวลามีโก ค่ะ เออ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 
วิคำพูดนั้นมันดูแบบอยากพูดบ้างจังเลยอะไรเงี้ยบางที
เอ้ยค่ะ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเช่นแบบบางนึกไม่ออกแต่ว่าอยากจะพูดก็มีอะไรเงี้ยค่ะแบบว่า
อืม
ฉันอยากจะใช้ภาษาอังกฤษคำนี้
ภาษาอันนี้จังเลย
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะแล้วพอบอกไปแล้วปฏิกิริยาของเขาคือ
เขาก็ช็อก เขาก็แบบ อาทิตย์เดียวรักเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาทิตย์เดียวจริงๆเหรอ
อาทิตย์เดียวอาทิตย์เดียวค่ะพอกลับไปแล้วแบบ ความคิดก็คลิกเขาก็หน้าตาดีแล้วก็แบบพาเราไปเที่ยวนู่นนี่นั่นมันอารมณ์เหมือนแบบอยู่ในหนังฝรั่งอะค่ะพี่ฉอดเหมือนแบบ
อืม
เหมือนเราแบบอยู่ในหนังรักเรื่องนึงอะแล้วเราก็แบบทุกอย่างมันแบบโอ๊ยเหมือนในหนังจังเลยอะไรเงี้ยงั้น
ค่ะบอกดีกว่า
บอกดีกว่า
ว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆเหมือนกัน
แต่ในความที่เราเป็นคนคิดทุกอย่างด้วยเหตุด้วยผลด้วย
<laughs> ค่ะ
perfectionist แต่เรากลับตัดสินใจเรื่องนี้ในหนึ่งสัปดาห์เรารู้สึกว่ามันมีแบบ
อืมอืม
มันมีความเสี่ยงที่จะทำให้ตัวเราไปอยู่ในภาวะเสี่ยงมา
หนูว่าก็ ตอนนั้นไม่ได้คิดตอนนั้นอาจจะแบบหลงอยู่ในหนังอ่ะเราอยู่ไทยเราจะไม่ได้มี
อืม
moment พวกนี้เราแบบเหมือนื
อ ม
นั่งรถข้ามเมืองไปแล้วเมืองมันก็สวยทุกอย่างมันเหมือนแบบ set up ไปหมดเลย lighting ทุกอย่างมันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเขารู้ไหมคะว่า
Lighting จ้ะ
เขารู้ไหมว่าเป็นนักแสดง
รู้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีว่าเปิดละครให้ดูเป็นคงกระพันนารีแล้วก็กระโดดขึ้นเป็นซีนที่แบบใช้สลิงกระโดดขึ้นไปหมุนเขาเรียกโอ้ tornado kick tornado kick <laughs> เขาก็เห็น
พอบอกเขาไปแล้วเขามีภาวะช็อกและหลังจาก after shock ล่ะคะเกิดอะไรขึ้น
After shock เขาก็คงคิดแล้วค่ะว่าแบบถ้าเขาไม่บอกกลับภายในแบบทริปนี้ของว่าเขาก็อาจจะ ไม่ได้ไปต่อหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เลยบอกกลับ
ก็บอกกลับค่ะ
ตอนที่เราบอกเขาเรามั่นใจไหมว่าเขาชอบเราแน่นอนแล้วหรือฉันไม่สนเนี่ยเธอกิ้งไม่รู้ฉันคิดอย่างนี้แหละ
หนูว่าเขาต้องชอบหนูแหละไม่งั้นเขาไม่มาพาไปทุ่งไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็รู้แหละว่าเขาชอบเราแต่เขาคงยังไม่ได้ดีฟขนาดที่จะเป็นความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอ้าว
ตอนนั้นที่เราบอกเขาเราพูดว่าอะไรจำได้ไหม
ก็บอก I love you เลย
ประโยค เอาประโยคนี้เลยเหรอเอาตรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่
แล้วมันมี moment ไหมหรือแบบพอดีแกะวิ่งผ่านหน้ารถแล้วเลยพูดอะไรเงี้ยหรือแบบมันมี
เหมือนแบบอยู่เป็นบ้านของคุณพ่อเขาเป็น holiday house ซึ่งมันจะแบบอยู่บนเขาแล้ววิวข้างล่างเป็นทะเลแล้วทุกอย่างมันก็แบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวสิแต่ตอนนั้นมันเป็นบรรยากาศหมดเลยนะ
เป็นเหมือนซีนไคลแม็กซ์ของความรักแล้วต้องบอกแล้วเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ แต่ตอนนั้นเรา deep ขนาดนั้นแล้วหรือยังคะเพราะว่าตะกี้น้องเองบอกว่าเอ้ยเขาอาจจะยังไม่ได้ deep ขนาดนั้นแล้วตอนนั้นเรารู้สึกขนาดนั้นแล้วเหรอคะถ้าไม่นับบรรยากาศ
อาจจะไม่ได้ deep ขนาดนั้นนะคะน่าจะเป็นแบบ
moment น่ะนะ
อารมณ์ moment ใช่
เป็น moment
ใช่เป็น moment ค่ะ
คราวนี้ moment นั้นมันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาเดียวแต่ตอนนี้มันยาวเลยสินะ พอหลังจากนั้นปั๊บก็คือคบกันอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ
ค่ะความต่างชาติต่างภาษามีปัญหาไหมคะเพราะว่าโหขนาดเป็นคนไทยด้วยกันบางทีพูดจะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่เลยในรายละเอียด
โหยากยากยากมากมากๆเลยค่ะคือแบบ
ค่ะ
end goal ใหญ่เราเหมือนกันก็จริงหรือว่าไลฟ์สไตล์หลายๆอย่างเขาก็ ค่อนข้างคล้ายกันคือเป็นคนลุยๆไปไหนมาไหนด้วยกันได้อะไรเงี้ยค่ะแต่เป็นเรื่องของ พอเป็นเรื่องของ detail เรื่องของภาษาเรื่องของ ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยค่ะยากยากมาก
ถึงขั้นบ่นอันนี้คือบ่นอยู่นะคะ
ใช่
คือนิดนึงนะคือยากมากค่ะ
ตอนนี้เขามาอยู่เมืองไทยนานแค่ไหนละ
ตั้งแต่โควิดรอบแรกก็2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้ว
อ๋อค่ะ
วันนี้เขาอยู่ที่นี่กับเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้นคุยกับเขาสักนิดนึงดีไหมฮะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
Hello, Henry. We've been talking about you a lot already.
Really?
Yeah. I just want to ask, like, what's your first impression of meeting her that day? What makes you ask her for the first dance that day?
Well, I mean, she's ridiculously attractive, but besides that, honestly, our first dance, as well I might have mentioned, we didn't exactly talk much. I think we probably were exchanging more facial features than anything, just social cues. But there was, I can't define what it was about her, but something that just made me want to understand who she was. I had no idea, of course, who she was. And yeah, I just wanted to dig a little deeper.
But you know that she was there for studying just only for a short time and she has to fly back.
Not the day I met her, no.
เพราะว่าวันแรกไม่ได้พูดกันเลยค่ะ
Not อ๋อไม่ได้พูดอะไรกันเลย
เต้นอย่างเดียว
พูดไม่เป็น
Just only dance and that's it.
Just dancing. Saw her across the room and
Yeah.
Would you like to dance?
Okay.
อื
But
ม
after that, you how you maintain to keep in touch with her?
As in,
So we like try to find each other on social media, like on Instagram and stuff.
อื มๆๆค่ะ
After dance, yeah, because
After you come, oh, after dance.
อ๋อ
like he's friend of my friend as well.
I see. Okay.
อืมๆๆ
So
มี mutual friend.
ใช่
I see.
ใช่ค่ะ แล้วก็
ค่ะ
after that, like after I leave the country at the time, so we still like keep in touch in social media stuff until I went back again on New Year's.
อือฮึ อือฮึ
อืม
ผมถามเพราะว่าทำไมถึง
อืม เลือกคนนี้ค่ะ
ขอวาวาเต้น
ค่ะ
ในคืนนั้นบอกจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่าเขารู้สึกว่าวาวา
สวย
เออนั่นแหละนะถ้าพูดตรงๆคือเขาบอกว่าโดดเด่นแล้วน่าสนใจมากเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเขาแค่อยากรู้จักคนคนนี้แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากเลยวันนั้นแค่เต้นก็แค่เต้นรำได้อยู่ใกล้กันแล้วก็หลังจากนั้นก็ห่างกันไปแล้วก็พยายามไปหากันบนโซเชี
เออ So cute อยู่นะ so cute อยู่นะ ค่ะ อืม
ใช
ยลมีเดีย
อื่ ม
ใครหาใครก่อนเอาจริง
หนูก็หาเขาแหละเพราะเขาก็หน้าตาดีใช่ไหมหนูก็แบบเฮ้ย
<laughs> ใครทักใครก่อนเอาจริง ในโซเชียล
Who say hi to, like you say hi to me first or
on
On social media?
yeah?
I think it might have been me,
อ๋อ yeah.
I see.
probably.
โอเคเขาณวันนี้นะแต่เขาไม่แน่ใจนะ
อืม ไม่แน่
<laughs> แต่ต่างคนต่างหาแล้วแต่ณวันนี้เขาบอกว่าเขาทักทายมาก่อนหลังจากนั้นก็เลยได้สานต่อ
อืม อืมค่ะ
นะครับ And when you went back again for the second trip to New Zealand,
Mhm.
is it your intention to like asking her out for a date or just
To begin with, I wanted to get to know her better, not necessarily in a romantic way, but people who've spent time around Wa know that she's got a certain allure. She's a very unique individual. And for me, that was what I better wanted to understand.
Mm-hmm.
A lot of people assume that celebrities are special because they're celebrities.
Mm-hmm.
But in truth, she stands so far apart from so many of her peers in the way that she sees the world, the way that she operates, the way that she wants to make an impact. I wanted to understand more about why.
อืม
And she's taught me an enormous amount.
อืม
Mm-hmm. You know that she said that she impressed with you the most because like you both have the same goal, like to make the world a better place or that sort of thing that impressed her the most.
Mm.
Yeah. And when she first shared her vision about this, What do you think about her goal?
So it really helped me confirm what I felt. Again, something a bit different about her. She's got goals, she's got grand visions, and she really wants to bring positivity, not necessarily in a traditional sense either. I mean, a lot of people who are in a position, they can donate money and charity, they can sometimes invest their time, but Wa looks at the world with the perception that every way she can do a thing, she can find a way to have a positive impact on people.
ก็ผมถามเขาว่าคือ น้องวาวาเนี่ยประทับใจเขาในเรื่องที่ทั้งสองคนมีเป้าหมายที่เมื่อสักครู่นี้บอกกันที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเขาบอกเขาก็ประทับใจเหมือนกันเพราะว่าสำหรับบางคนคิดว่าการจะช่วยโลกช่วยสังคม
อืม ค่ะ อืม
ก็อาจจะแค่บริจาคเงินไงบริจาคสิ่งของ
อืม
หรือแม้แต่เอาเวลาตัวเองไปให้สักหน่อยไปทำการกุศลไปร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆแต่จริงๆเขามองว่าสิ่งที่น้องวาวาตั้งใจจะทำมันยิ่งใหญ่กว่านั้น
อืม
เขาไม่ได้คิดถึงแค่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วจบแต่เขาคิดถึง ทุกๆด้านที่เขาสามารถทำได้ให้มันเกิดขึ้นจริงๆ
อืม
นะฮะแล้วก็
แต่ยังทำไม่ได้นะคะพี่อัน <laughs> ยังอยู่ใน on the way ค่ะ
แต่อย่างน้อยถ้าแค่คิดนะแล้วยังอยู่กับความคิดนี้พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องเจ๋งละ
ค่ะ
เพราะน้องมีรายละเอียดและ mind map ไงคือบางคนอาจจะแค่อยากทำแต่มันยังไม่มีแบบว่า
ใช่
know how ที่ไปถึงตรงนั้นจริงๆอะแต่น้องจะแบบนี่2
ค่ะ
3 4 5อย่างน้อยมันเห็นภาพชัดเจน
อืม
แต่ดูเขาเป็นคนที่พูดเรื่องเดียวกันเนาะ
ขึ้น
ใช่ในที่สุดเขาพูดเรื่อง
ใช่ใช่
มากเมื่อกี้เขาพูดเรื่อง
เดียวกันนะ
ค่ะ
เดียวกันนะ
ใช่
อืม
เขาเข้าใจนะแต่พี่จะบอกว่าเขาพูดแล้วเขาเป็นคนที่พูดแล้วมีเสน่ห์เนาะ
อืม
เมื่อกี้ตอนนั่งเฉยๆพี่ก็พยายามมองๆแต่พอเขาพูดปุ๊บอะโอ้พอเขาพูดแล้วมันสว่างขึ้นมามากเลยจริงๆ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เราว่าทะเลาะกันบ่อยจนกระทั่งแบบต้องไปแบบปรึกษาแบบผู้รู้ผู้ที่มีอาชีพในเรื่อง
เหมือน therapist อะไรเงี้ยใช่ไหมนักบำบัดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ therapist ใช่ใช่ค่ะเป็นนัก
นี่เราไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะเราชอบคนนี้ในโกใหญ่เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องเล็กๆเราจะแก้ยังไงดีเพราะว่าเราไม่มีความสุขถ้าเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป เราต้องเลิกแน่เลย
ClubFridayShow.